สวัสดีค่ะ มาเจอกับเบลเช่นเคยนะคะ กับการอ่านหนังสือธรรมะในแนวทางการปฏิบัติของหลวงพ่อพระราชพรหมยานวัดท่าซุงค่ะ และในคลิปนี้นะคะก็เป็นเรื่องราวของจุไรท่องดวงดาวต่างๆนั่นเองค่ะ ในเมื่อคลิปที่แล้วนะคะเบลก็ได้เล่ากันถึงเรื่องของจุไรพาไปเที่ยวดวงอาทิตย์ใช่ไหมคะ ซึ่งเป็นตอนแรกในตอนนี้นะคะก็จะเป็นตอนที่สองเดี๋ยวเบลจะมาอ่านกันต่อค่ะ ซึ่งความเดิมเมื่อตอนที่แล้วนะคะ เราก็ได้รู้จักกับเด็กหญิงจุไลกันแล้วใช่ไหมคะ เด็กหญิงจุไลเนี่ยเป็นเด็กห้าขวบค่ะ ที่มีความน่ารักนะ และที่สำคัญคือมีคุณแม่ที่เรียกได้ว่าปฏิบัติตามคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอย่างเคร่งครัดค่ะ แล้วก็ได้สอนและแนะนำจุไรในหลายๆเรื่อง ทำให้เด็กหญิงจุไรนะคะ เป็นเด็กดี มีความกตัญญูรู้คุณ เป็นที่รักของทั้งในครอบครัวและก็ของที่โรงเรียนค่ะ หลังจากที่จุไรฟังเรื่องนิทานหนูสามตัวไปแล้วนะคะ จุไรก็มีความสงสัยว่า เอ๊ะ ขนาดหนูนี่ยังสามารถที่จะเหาะไปดวงอาทิตย์ได้เลย และถ้าเป็นจุไรเองเนี่ยจะสามารถเหาะไปดวงอาทิตย์ได้ไหม ก็มีคำถามขึ้นมาค่ะ เธอก็เลยถามคุณแม่ของเธอ คุณแม่ของเธอก็บอกว่าการไปเที่ยวดวงอาทิตย์ไม่ใช่เรื่องหนักอะไรเลยค่ะ สิ่งที่ต้องปฏิบัตินะคะ ก็คือ หนึ่ง ต้องเคารพพระพุทธ พระธรรม พระอริยสงฆ์ด้วยความจริงใจ ต้องมีศีลห้าบริสุทธิ์ มีพรหมวิหารสี่ แล้วก็มีความกตัญญูรู้คุณนั่นเองค่ะ ทำแค่นี้ก็สามารถที่จะพาจุไลไปเที่ยวดวงอาทิตย์ได้แล้วหลังจากนั้นนะคะ จุไลก็บอกว่าหนูทำได้นะ เพราะว่าหนูมีคุณสมบัติครบทุกอย่างเลย คุณแม่เธอก็ยิ้มนะคะ แล้วก็คุณแม่เธอก็ได้ให้เธอค่ะ ปฏิบัตินะคะ โดยการจับภาพพระพุทธรูปองค์ที่เธอชอบที่สุดนะคะ หลังจากนั้นก็ให้หลับตากำหนดลมหายใจเข้านึกว่าพุทธ กำหนดลมหายใจออกนึกว่าโธ พร้อมกับจับภาพพระให้แจ่มใสไปด้วย หลังจากนั้นค่ะ คุณแม่ก็สามารถที่จะพาจุไลขึ้นไปหาพระพุทธเจ้า และหลังจากนั้นพระพุทธเจ้าก็ทรงเมตตาพาจุไลไปเที่ยวดวงอาทิตย์นั่นเองค่ะ และในคลิปนี้นะคะก็มาต่อกันค่ะ เป็นเรื่องของจุไรท่องเที่ยวดวงอาทิตย์ตอนที่สองค่ะ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้นนะคะ ก็ขอเชิญทุกๆท่านติดตามรับฟังกันได้เลยค่ะ จุไรท่องเที่ยวดวงอาทิตย์ตอนที่สอง โดยสธ.ลูกหลานทุกคนโปรดทราบ วันนี้วันที่ สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยสามสิบ เป็นวันที่หลวงพ่อหลังจากป่วยมาแล้ว แต่วันนี้อาการดีขึ้นบ้างพอสมควร พอจะมีแรงบ้าง อาศัยที่มีความห่วงใยลูกรักทุกคน ที่มีความขยันหมั่นเพียรในการศึกษา และก็ตั้งใจปฏิบัติความดีในด้านพระธรรมคำสั่งสอน ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกคน ได้มโนมยิทธิซึ่งเป็นหมวดหนึ่งของอภิญญา สามารถรู้ความเป็นจริงตามพระพุทธศาสนา ที่พระพุทธเจ้าทรงสอนว่า การตายแล้วมีสภาพไม่สูญ การเกิดเป็นคนแล้วตายจากความเป็นคน เป็นผี เป็นเทวดา เป็นพรหม ไปนิพพาน หรือว่าเป็นสัตว์นรกก็ตาม ก็ชื่อว่าเป็นการเกิดมีสภาพต่อไป มีสภาพไม่สูญ และอีกประการหนึ่ง ลูกรักทุกคนมีความขยันหมั่นเพียรในการงาน มีความดีพอที่บรรดาท่านทั้งหลายที่มีจิตเมตตาสงเคราะห์ ให้ทุนการศึกษาบ้าง แจกเสื้อผ้าบ้าง ให้อุปกรณ์การศึกษา มีหนังสือเรียนเป็นต้นบ้าง แล้วก็เลี้ยงดูให้ความสุขตามสมควร อาหารการบริโภคก็มีความอิ่มหนำสำราญ มีความสมบูรณ์ดี ทั้งนี้ก็อาศัยความดีของลูกรักทุกคน ฉะนั้นขอลูกรักทุกคนจงรักษาความดีเหมือนเกลือรักษาความเค็ม ตามธรรมดาเกลือจะอยู่กับส้ม เกลือก็เค็ม อยู่กับยาดำขมจัดเกลือก็เค็ม อยู่กับน้ำตาลซึ่งมีรสหวานเกลือก็เค็ม ข้อนี้ฉันใดขอบรรดาลูกรักทั้งหลาย จงรักษาความดีไว้ อย่าปล่อยให้ความดีให้สลายตัว ผลของความดีที่ลูกรักปฏิบัติเห็นแล้วว่า ได้ความเมตตาปราณีจากบรรดาท่านพุทธบริษัทพ่อแม่ ปู่ย่า ตายาย ผู้ใหญ่ทุกคน จนกระทั่งมีความสุขยิ่งกว่านักเรียนโรงเรียนอื่น วันนี้หลวงพ่อจะนำนิทานมาเล่ากับลูกหลานฟังเป็นวันต้น ความจริงร่างกายก็ไม่ดีนัก นิทานเรื่องนี้ถ้ากล่าวเป็นนิยาย ก็เป็นนิยายอิงพระพุทธศาสนา หรือว่าเป็นเรื่องจริงอิงนิทาน บางอย่างก็จริง บางอย่างก็นิทาน เรื่องราวก็มีอยู่ว่ามีเด็กหญิงคนหนึ่งมีอายุย่างขึ้นเพียงห้าขวบ เธอเป็นคนที่มีบิดามารดาเป็นคนดี บิดามารดาเคารพพระพุทธเจ้า ปฏิบัติตามพระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า มีความเคารพในพระอริยสงฆ์ แล้วก็ทรงศีลห้าก็ดี กรรมบถสิบก็ดีครบถ้วน นอกจากนั้นก็มีจิตหวังพระนิพพานเป็นที่ไป เรื่องพระนิพพานนี่บรรดาลูกรักทั้งหลาย จงอย่าคิดว่าเป็นเรื่องปรัมปรา เป็นของมีจริงในฐานะที่ลูกชายและลูกหญิงเป็นสาวกขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เราก็ต้องเชื่อว่าพระพุทธเจ้าสอนความจริง และลูกรักทุกคนก็ปฏิบัติตามความเป็นจริงมาแล้ว ฉะนั้นขอลูกรักทุกคนจงรักษาความดีที่ตนมีไว้ นั่นก็คือความดีที่พระพุทธเจ้าทรงสอน ได้แก่มโนมยิทธิ ต่อไปนี้ก็จะขอนำเอาเรื่องราวต่างๆของนิทานมาเล่าสู่กันฟัง เด็กหญิงตัวน้อยๆคนนั้นชื่อว่าจุไร เธอปฏิบัติความดีตามบิดามารดาสอน อันดับแรกมีความกตัญญูรู้คุณ บุคคลใดที่มีคุณแก่เธอ เธอไม่เคยลืม ปฏิบัติตามคำแนะนำของผู้มีคุณ โดยเฉพาะอย่างยิ่งบิดามารดา เธอมีความเคารพมาก วันหนึ่ง เธอนั่งคุยกับมารดาก็มีความรู้สึกว่า มารดานี่สามารถไปโลกไหนก็ได้ โลกนี้มีอะไรอยู่ที่ไหน มารดาก็สามารถจะบอกได้ แต่ถ้าว่าเธอยังทำไม่ได้ จึงได้ถามมารดาหรือคุณแม่ว่า ปฏิบัติอย่างไร แม่จึงมีใจเป็นทิพย์สามารถเห็นผีก็ได้ เห็นเทวดาก็ได้ ไปพบต่างๆได้ แม่ก็แนะนำให้ลูกสาวที่รัก ลูกสาวคนดีของเธอมีความกตัญญูต่อผู้มีคุณ เด็กหญิงจุไรซึ่งมีอายุห้าขวบ ก็ตอบว่าทุกสิ่งทุกอย่าง ในการเคารพผู้มีคุณมีอยู่แล้ว แม่ก็ยืนยันว่าจริง ข้อที่สอง ให้ความเคารพในพระพุทธเจ้า พระธรรม พระอริยสงฆ์ ก่อนจะหลับไหว้พระสวดมนต์ตามกำลัง แล้วภาวนาว่าพุทโธ จุไลก็ทำแล้ว ประการที่สาม ปฏิบัติตามคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มีกรรมบถสิบเป็นต้น เธอก็ทำแล้ว ประการที่สี่ ให้จิตว่างจากนิวรณ์ห้าประการ ในขณะที่บูชาพระพุทธเจ้า คือ หนึ่ง ไม่ติดในความสวยงามของโลก สอง ไม่คิดประทุษร้ายใคร สาม ทำสมาธิบูชาพระแต่หัวค่ำอย่าให้ง่วง สี่ ตั้งใจตรง นึกถึงพระพุทธเจ้าตรง นึกถึงพระพุทธรูปตรง พระพุทธเจ้าก็ได้ พระพุทธรูปก็ได้ จับภาพพระพุทธเจ้าหรือพระพุทธรูปให้มั่นคง ให้ทรงอยู่ในจิตเธอ เธอก็ทำได้ ข้อที่ห้า ไม่สงสัยในความรู้สึกที่เกิดขึ้น เธอก็ทำได้ เมื่อทำได้แล้วแม่ก็แนะนำว่า ตอนนี้ไปตั้งใจนึกถึงภาพพระพุทธรูปองค์ใดองค์หนึ่ง ซึ่งเป็นพระพุทธรูปนั่งก็ได้ นอนก็ได้ ที่ชอบใจเธอ ก็นึกถึงภาพพระที่เธอบูชา แม่ถามว่า เวลานี้จำภาพพระได้ไหม เธอก็บอกว่าจำได้แม่นยำ ชัดเจนมาก เอาจิตนึกเห็น หลังจากนั้นแม่ก็แนะนำให้ภาวนาว่า พุทโธบ้าง บางครั้งก็นะมะพะทะ บางครั้งก็นะโมพุทธายะ ตามใจชอบ ต่อมาเมื่อจุไรเด็กเล็กอายุห้าปีอยากจะไปชมโลกต่างๆ โดยเฉพาะดวงอาทิตย์ที่เธอเห็นทุกวัน ก็อยากจะทราบว่าดวงอาทิตย์จริงๆอยู่ไกลจากโลกเท่าไหร่ แล้วก็เป็นไฟดวงใหญ่จริงอย่างเขาว่าหรือไม่ ตามประสาของเด็กก็หันมาถามแม่ว่า อยากจะไปเที่ยวดวงอาทิตย์ แม่ก็ตอบว่าไม่เกินวิสัยของแม่ที่จะแนะนำลูกได้ แต่ว่าลูกต้องปฏิบัติตามแม่สั่ง เธอก็ยอมรับ หลังจากนั้นแม่ให้บูชาพระเสร็จ เอาจิตจับให้เห็นภาพพระพุทธรูปที่สามารถจะจำได้ เธอก็บอกแม่ว่า ชัดเจนแจ่มใสเจ้าค่ะ เพราะลูกบูชาทุกวัน หลังจากนั้นแม่ก็แนะนำว่าจงตามแม่มา เวลานั้นแม่ก็ใช้กำลังความเป็นทิพย์เอาจิตออกจากร่างเดิมที่เรียกว่าอาทิสมานกาย จุไรก็ทำได้เพราะเด็กไม่มีนิวรณ์ พอออกจากร่างกายแล้วก็มีกายสวยสดงดงาม มีชฎา มีเครื่องประดับแบบนางฟ้า ร่างกายก็เป็นแก้ว เห็นแม่มีสภาพเป็นแก้วสว่างไสวมาก หลังจากนั้นแม่ก็แนะนำให้ตามพระพุทธรูปไป เวลานั้นพระพุทธรูปที่เธอนึกถึงกลายเป็นพระสงฆ์ มีความสวยงามมาก มีรัศมีกายสว่างมาก เห็นพระพระนำเธอไป ในที่สุดก็ไปพักอยู่ที่พระจุฬามณีเจดีย์สถาน ในเขตสวรรค์ชั้นดาวดึงสเทวโลก พระจุฬามณีสวยสดงดงามมาก ใสประกายแก้วเป็นเพชรเหมือนกันหมด เข้าไปไหว้องค์กลางที่ใหญ่ที่สุดนั่นก็คือพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าองค์นี้ ในวงเล็บ ถ้าหากใครเขาบอกว่าเป็นพระพุทธนิมิตก็จงอย่าเถียงเขา เมื่อจุไรนมัสการ แม่นมัสการพระแล้วก็กราบทูลองค์สมเด็จพระประทีปแก้วว่า อยากจะไปชมพระอาทิตย์ ท่านก็ตรัสว่า เธอปฏิบัติอย่างนี้ไม่เกินวิสัยที่จะพึงพาไปได้ หลังจากนั้นองค์สมเด็จพระจอมไตร ในวงเล็บอันนี้เป็นนิทานนะ อย่าลืมว่าเป็นนิทาน ก็นำจุไรกับแม่มายืนที่หน้าพระจุฬามณี สมเด็จพระจินสีก็ทรงชี้ให้เห็นว่าพระอาทิตย์หรือดวงอาทิตย์ที่ต้องการจะไปนั้น อยู่ใกล้กับโลกมนุษย์ในจักรวาลเดียวกัน ที่ทั้งสองคนมาที่นี่นั้นไกลเกินไปหลายแสนเท่า ถ้านับจากโลกมนุษย์ไปหาโลกอาทิตย์ แล้วก็นับจากโลกมนุษย์มาถึงจุฬามณี คือดาวดึงส์ไกลกว่าโลกมนุษย์ไปโลกอาทิตย์หลายแสนเท่า แล้วพระองค์ก็ทรงชี้ให้ดูโลกมนุษย์ว่า ก่อนที่จะไปดวงอาทิตย์ดูเสียก่อน ดูที่นี่จะเห็นชัดว่าสภาพของดวงอาทิตย์จริงๆ ที่โลกอาทิตย์จริงๆนั้นไม่มีไฟ มันมีสภาพเป็นแร่ธาตุทั้งลูก สำหรับสิ่งที่เป็นไฟ ไฟอยู่ไกลจากดวงอาทิตย์มาก แต่ไฟจะเกิดขึ้นได้เพราะไอระเหยจากดวงอาทิตย์ที่มีสิ่งระเหยออกมาแล้วพุ่งออกมาไกลแสนไกล สัมผัสกับอากาศกลายเป็นไฟดวงใหญ่ขึ้นมา มีความร้อนสูงมาก หลังจากนั้นองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าก็ทรงให้ดูการหมุนของโลกอาทิตย์ ดวงอาทิตย์ที่หมุนเหมือนลูกข่าง ลูกข่างที่เราปั่นไปมันจะมีเหล็กปักกับพื้น แล้วก็หมุนข้างรอบๆ ข้อนี้ฉันใดดวงอาทิตย์ก็มีสภาพหมุนอย่างนั้น เรามองไปดูโลกมนุษย์ โลกที่เราอาศัยอยู่นี่ มองจากจุฬามณีจะเห็นว่าโลกมนุษย์นี่เล็กนิดเดียว ลอยวนขึ้นด้านเหนือของดวงอาทิตย์ ขึ้นทางด้านหัว วนไปวนมา ขึ้นหัวลงข้างล่าง วนไปวนมาแบบนั้น ในวงเล็บ นึกภาพเอาแล้วกัน จุไลเห็นแล้วก็แปลกใจว่าโลกมนุษย์มันเล็กนิดเดียว แต่โลกพระอาทิตย์นี่ใหญ่มาก โลกมนุษย์ลอยอยู่ห่างจากดวงไฟมาก ไฟที่เกิดความเร่าร้อนกับโลกมนุษย์ มันต่ำกว่าความร้อนที่ดวงไฟใกล้ดวงอาทิตย์ หลายสิบล้านเท่า หรือหลายร้อยล้านเท่า เมื่อเห็นแล้ว องค์สมเด็จพระประทีปแก้วก็นำทั้งสองคนเข้าไปใกล้ดวงอาทิตย์ เมื่อเข้าไปใกล้แล้วก็ชี้ให้ดูว่า โลกอาทิตย์นี่ความจริงมันเป็นแร่ธาตุทั้งหมด มีความแข็งตัวมาก แล้วก็หมุนรอบตัวเองช้าๆ ในโลกอาทิตย์ทั้งหมดหาดินแท้ๆไม่ได้เลย เป็นแร่ทั้งหมด แต่แร่อะไรบ้าง อันนี้ก็ไม่ต้องพิสูจน์กัน เป็นอันว่าไปดูดวงอาทิตย์แล้ว ไม่เห็นแสงไฟที่ดวงอาทิตย์ แต่ว่ากระแสหรือไอระเหยเกิดเป็นแสงไฟภายนอก เป็นไฟดวงใหญ่ ที่เรียกว่ารู้จักโลกอาทิตย์แต่ความจริงเรื่องของนิทานนี้ลูกรักทั้งหลาย จะให้ตรงกับนักวิทยาศาสตร์เสมอไปไม่ได้ เพราะว่านิทานก็ต้องเป็นนิทาน บางอย่างของนิทานก็เป็นความจริง บางอย่างก็เป็นเรื่องคิดขึ้นมา ฉะนั้นท่านผู้ฟังก็ดี ผู้อ่านก็ดี ก็จงคิดว่าเรื่องที่เล่านี่เป็นนิทาน จุไลจึงได้กราบทูลถามองค์สมเด็จพระพิชิตมารว่าความร้อนของแสงอาทิตย์หรือว่าไฟที่ล้อมดวงอาทิตย์อยู่นี่มีความร้อนขนาดไหน องค์สมเด็จพระจอมไตรบอกว่าประมาณไม่ได้ จะเปรียบเทียบไม่ได้มันร้อนจัด เธอก็ถามองค์สมเด็จพระทรงสวัสดิ์ว่า ถ้าหากว่าคนจะเข้ามาในเขตนี้จะเข้ามาได้ไหม พระท่านก็บอกว่าเข้ามาก็ตาย เพราะร้อนกว่าไฟในโลกมนุษย์มาก เธอก็ถามว่าถ้าคนจะทำยานพาหนะอย่างใดอย่างหนึ่ง ผ่านกระแสเข้ามาใกล้ดวงอาทิตย์จะเข้ามาได้ไหม ในวงเล็บขอใช้คำว่าพระอย่างเดียวก็แล้วกันนะ พระท่านก็ตอบว่าวัตถุที่สามารถจะเข้ามาใกล้ดวงอาทิตย์ได้ จะต้องสามารถทนความร้อนได้หลายร้อยล้านเท่า หลายล้านองศา สมมติว่าทนความร้อนได้สองล้านองศา อย่างนี้วัตถุจะเข้าถึงดวงอาทิตย์ได้ แต่ว่าสิ่งที่อยู่ในวัตถุนั้นจะสลายตัวหมด ถ้าคนก็ตาย วัตถุวิทยาศาสตร์ก็เสียหมด ผิวของวัตถุหรือตัววัตถุหรือจรวดก็ตาม จะเข้าถึงดวงอาทิตย์ได้ หรือว่าผ่านไฟเข้าไปในโลกพระอาทิตย์ นี่เป็นเรื่องของโลกพระอาทิตย์ จึงมีความเข้าใจว่าพระอาทิตย์จริงๆ ไม่ใช่มีไฟก่อตั้งขึ้น พระอาทิตย์ก็คือล้อมรอบๆ เป็นไฟทั้งหมด ไม่ใช่อย่างนั้น ไฟอยู่ไกลจากดวงอาทิตย์ นี่เข้ามาเล่าซ้ำนะ เพราะคัดเสร็จอันเก่าเล่าไว้เหมือนกัน แต่ว่าฟังไม่ถนัด หลังจากนั้นจุไลก็มีความสงสัยกราบเรียนถามพระว่า ภายในดวงอาทิตย์มีอะไรบ้าง พระท่านก็ตอบว่า ภายในดวงอาทิตย์มีแร่ธาตุที่มีความสำคัญมาก แต่ทว่าแร่ธาตุทั้งหมดก็มีการเผาตัวเอง มันมีแร่ชนิดหนึ่งที่มีสภาพคล้ายแมงกานีส เป็นเชื้อไฟแต่ไม่ใช่แมงกานีสโดยตรง คล้ายกับเชื้อไฟก่อตัวให้เป็นไฟขึ้น แล้วก็เผาผลาญตัวเอง หลังจากนั้นพระท่านก็นำทั้งสองคนเข้าไปในโลกพระอาทิตย์ ถ้าจะถามว่าต้องขุดไหม ก็ต้องตอบว่ากายไปเป็นกายทิพย์ที่เราเรียกว่าอาทิตย์สมณกาย ไม่ได้เอาเนื้อไป เหมือนกับบรรดาลูกหลานทุกคนที่ฝึกมโนมยิทธิ จะไปไหนใช้กายทิพย์ไป และเวลาที่ฟังอยู่นี่จะตามเสียงไปก็ได้ เสียงไปถึงไหนปล่อยจิตหรือว่ากายทิพย์ไปถึงนั่น ก็จะรู้ความจริง เข้าไปภายในแล้วก็พบแร่ธาตุมาก แต่ไปพบเชื้อเพลิงอันร้อนระอุอยู่ตลอดเวลา เป็นไฟแต่ไฟไม่ได้แลบมาข้างนอก มันเผาผลาญตัวเอง มีความร้อนมาก พระท่านก็แนะนำสองคนคือจุไรกับแม่ ว่าการเผาผลาญของไฟอันนี้มันเป็นเรื่องแปลก เพราะว่ามันเผาผลาญแทนที่จะสลายตัว เผาร้อนมากเพียงใดสลายตัวมากเพียงใดก็ตาม มันก็จะสร้างตัวของมันเองอยู่เสมอ แล้วความเร่าร้อนของดวงอาทิตย์ ไฟในดวงอาทิตย์จะลุกหนักขึ้นมาทุกที กระแสความร้อนจะเผาผลาญโลก รวมความว่าความร้อนของโลกอาทิตย์มีความร้อนต่ำกว่านี้ไม่มี มีแต่ทวีสูงขึ้น จุไรกราบทูลถามพระว่าดวงอาทิตย์นี่ใครสร้าง พระท่านก็บอกว่าอย่าไปถามเลยเรื่องของธรรมชาติ ไม่มีพระเจ้าองค์ไหนสร้าง มันเกิดของมันเองตามสภาพของมัน จะถือว่ามีชีวิตจิตใจก็ไม่ใช่ ถ้าถามถึงคนสร้างไม่มีใครสร้างแน่ แล้วเธอก็ถามพระว่าตามที่ผู้ใหญ่เคยเล่าให้ฟังว่ากับแห่งโลกมนุษย์เมื่อใกล้จะหมดกับจะมีไฟบรรลัยกันเกิดขึ้นต่อไป จะมีพระอาทิตย์ขึ้นเป็นดวงที่สอง แล้วก็ดวงที่สาม แล้วก็ดวงที่สี่ ดวงที่ห้า ดวงที่หก แล้วก็ดวงที่เจ็ด ตอนนั้นไฟจะลุกท่วมโลก จะไหม้โลกทั้งหมด เป็นความจริงไหม พระองค์ก็ตอบเธอว่าเป็นความจริง แล้วเธอก็ถามว่าอาทิตย์ดวงที่สองถึงดวงที่เจ็ดเวลานี้อยู่ไหน พระท่านก็ตอบว่าเริ่มก่อตั้งแล้ว แต่ความสมบูรณ์แบบยังไม่มี มันค่อยๆก่อตัวขึ้น ดวงที่สองจะเต็มดวงก่อน ความร้อนจะเริ่มเผาผลาญโลกมนุษย์ต่อไป ต่อไปก็ดวงที่สาม ดวงที่สี่ ดวงที่ห้า ดวงที่หก ดวงที่เจ็ด เพียงแต่สองดวงก็ปรากฏว่าน้ำในมหาสมุทรแห้งหมดแล้ว สัตว์ก็ตายหมดเมื่อความร้อนปรากฏทุกดวงอย่างนี้ สิ่งทั้งหลายที่แห้งจะกลายเป็นไฟลุกท่วมโลก รวมความว่าโลกมนุษย์ต้องสลายตัว คือคนก็ตายหมด น้ำแห้งหมด สัตว์ก็ตายหมด ต้นไม้ก็ไหม้หมด เป็นโลกที่กลายเป็นดิน ถูกเผาผลาญ คือดินถูกเผาจะมีความหอมระอุขึ้นมา ตอนนั้นก็ถือว่าสิ้นกัป หลังจากนั้นไปจุไรก็กราบทูลพระว่าเมื่อสิ้นกัปแล้วจะเป็นอย่างไรต่อไป ท่านก็บอกว่านั่นมันเรื่องทีหลัง และผู้ที่จะมาเกิดในกัปนี้ชุดแรกเป็นพรหม พรหมที่หมดบุญวาสนาบารมีในการเป็นพรหม คือว่าหลังจากที่ไฟไหม้หมดแล้ว ไฟดับฝนก็ตก ทำน้ำในมหาสมุทรให้เต็ม น้ำในคลองบึงหนองเต็มหมด ดินก็ชุ่มขึ้นไปด้วยน้ำ พืชพันธุ์ธัญญาหารบางอย่างเริ่มเกิดขึ้น ตอนนั้นพรหมที่หมดบุญวาสนาบารมี หาพ่อแม่เกิดไม่ได้ ก็อยากจะกินง้วนดิน ลงมากินง้วนดิน เพราะดินหอมจากไฟเผา ร่างกายก็เลยหนัก มีน้ำหนัก มีหนังขึ้นมา ในระหว่างตอนแรก พรหมพวกนี้ยังไม่มีเพศ ยังไม่มีความเป็นผู้หญิง ยังไม่มีความเป็นผู้ชาย พระอาทิตย์ก็ยังไม่ปรากฏเวลานั้น ไม่ทราบพระอาทิตย์หายไปไหน จุไรก็ถามว่าพระอาทิตย์ตั้งเจ็ดดวงหายไปไหน ท่านก็บอกว่าหกดวงสลายตัว ดวงเดิมที่ปรากฏก็จะอยู่ห่างมาก ยังลอยเข้ามาไม่ใกล้กัน ดวงเดิมนี่ทรงตัวไม่ได้สลายตัวไปด้วย ดวงที่สลายตัวก็ไม่ได้แตก เพียงแต่ว่าความร้อนกระแสไฟภายในดับ มีความเยือกเย็นตามเดิม แต่ว่าดวงเก่านี่ก็มีกระแสไฟอ่อนลง มีความร้อนแต่น้อยลง ฉะนั้นยังไม่เผาผลาญโลกให้บรรลัยไม่เหมือนเก่า หลังจากนั้นบรรดาพรหมทั้งหมดที่มาเกิดเป็นคน มากินง้วนดินก็กลายเป็นคนมีเนื้อมีหนังขึ้นมา อาศัยที่บุญบารมียังมีอยู่ ยังไม่มีเพศ ยังไม่มีการเสพกาม ตัณหาอุปทานยังไม่ปรากฏ แสงสว่างจากตัวก็ยังมี ไปที่ไหนก็มีแต่แสงสว่าง เหมือนกับมีพระอาทิตย์ตอนฟ้าสางตอนเช้า แล้วก็สว่างมาก แต่ไม่มีดวงอาทิตย์ ไม่มีความร้อน มีความสุขเพราะอาศัยบุญยังมีมาก อาหารการบริโภคที่ปรากฏก็เป็นอาหารสำเร็จรูป รวมความว่ากินง้วนดินกันมาเรื่อยๆ ต่อไปง้วนดินความสุขค่อยๆสลายตัว พืชก็เกิดขึ้นเป็นอาหารข้าวเกิดขึ้น ข้าวก็เป็นเม็ดข้าวสาร เพราะบุญ เก็บข้าวมาแล้วก็มาหุงต้มได้ทันทีทันใด กับที่จะพึงกินก็ไม่ต้องหา นึกอยากจะกินอะไรอย่างนั้นก็เกิด เพราะบุญเก่า รวมความว่าหลังจากนั้นมาโลกก็มีความเยือกเย็น ต่อมาภายหลังความเป็นเพศปรากฏขึ้น คือมีเพศหญิง เพศชาย ก็อยากจะมีสามีภรรยา มีผัวมีเมีย อารมณ์อย่างนี้เกิดขึ้น แสงสว่างในกายก็ดับ เมื่อแสงสว่างในกายดับ โลกก็ดับ แสงสว่างในโลกก็ดับ เกิดความมืด บรรดาคนทั้งหลายเหล่านั้นก็ตกใจว่ามืดเสียแล้ว ต่อจากนั้นไปแสงอาทิตย์ก็ปรากฏ ความสว่างปรากฏขึ้น เธอก็ดีใจ แต่พระอาทิตย์เกิดขึ้นไม่นานตอนเย็นก็ลับหายไป พวกเขาก็ตกใจว่าโลกจะมืด ต่อจากนั้นพระจันทร์ก็ปรากฏเป็นแสงอ่อนๆ นวล มีความเย็น สว่าง เธอก็ดีใจ พระจันทร์เดิมทีเดียวเขาเรียกว่าฉันทะ แปลว่าดีใจ พอใจ แต่ตอนหลังเรียกเพี้ยนกันมาว่าเป็นจันทระ ก็รวมความว่าเรื่องราวของพระอาทิตย์ก็ดี ความเป็นมาของพระจันทร์ก็ดี เล่าโดยย่อเพียงเท่านี้ ขอบรรดาลูกหลานทั้งหลายอย่าลืมว่านี่เป็นนิทาน หลังจากนั้นพระก็เตือนจุไรกับแม่สองคนกลับบ้านได้ เวลานี้ใกล้สว่างแล้ว ก่อนที่เธอจะลากลับ พระก็แนะนำว่าทั้งแม่ก็ดี ลูกก็ดี ให้ทรงความดีไว้เสมือนเกลือรักษาความเค็ม อันดับแรก หนึ่ง มีความกตัญญูรู้คุณ เพราะคนที่มีความกตัญญูรู้คุณ ใครเขาสงเคราะห์เคารพคนนั้น ปฏิบัติตามคนนั้น ตามคำแนะนำของเขา ทุกคนจะมีเสน่ห์เป็นที่รักของคนทั้งหมด ไปไหนไม่อดตาย ไปทางไหนก็มีคนรัก จะพบแต่ความยิ้มแย้มแจ่มใส ประการที่สอง ให้เคารพพระพุทธเจ้า พระธรรม พระอริยสงฆ์ ปฏิบัติตามพระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าสำหรับคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าที่ปฏิบัติครั้งแรกก็คือกรรมบทสิบ หนึ่ง มีเมตตาไม่ฆ่าสัตว์ ไม่ทรมานสัตว์หรือคน สอง ไม่รักไม่ขโมยของใคร สาม ไม่แย่งความรักของคนอื่น ในวงเล็บนี่ทางกาย ทางวาจามีสี่คือ ไม่พูดปด ไม่พูดคำไม่จริง ไม่พูดวาจาหยาบ ไม่ยุยงให้เขาแตกร้าวกัน ไม่พูดวาจาที่ไร้ประโยชน์ ทางด้านจิตใจ ไม่คิดอยากได้ทรัพย์สมบัติคนอื่น โดยไม่ชอบธรรม แล้วก็ไม่คิดประทุษร้ายใคร สร้างความเห็นถูกตามคำแนะนำขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และเวลาที่ต้องการจะให้จิตเป็นทิพย์ ต้องการจะไปไหน โลกอื่นก็ตาม ให้พยายามระงับอารมณ์ชั่ว ห้าประการ หนึ่ง ความสวยสดงดงามของโลกถือว่ามันไม่ใช่ของจริง สอง อารมณ์ไม่พอใจโกรธในคนอื่น สาม ความง่วง สี่ อารมณ์ฟุ้งเกินไป จับภาพพระให้มั่นคงให้แจ่มใส ห้า ไม่สงสัยอารมณ์ที่เกิดขึ้น เพียงเท่านี้ถ้าเธอทั้งสองคนปฏิบัติได้อย่างนี้เป็นปกติ เธอสามารถจะไปไหนก็ได้ ถ้าไม่แน่ใจว่าจะไปไหนก็ได้ ก็นึกถึงฉัน ฉันจะช่วยทันที เอาละลูกหลานที่รักฟังเรื่องนี้แล้ว ขอทุกคนจงจำไว้ว่า ความดีที่องค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาทรงแนะนำ ลูกทุกคนปฏิบัติได้แล้ว จงปฏิบัติให้ครบถ้วนตลอดกาล อย่าทิ้งความดีนี้ ต่อไปลูกรักทุกคนจะศึกษาอะไรก็ตาม จะสำเร็จผลทุกประการ เวลานี้ก็รู้สึกว่าครบเวลา สามสิบ นาที เรื่องพระอาทิตย์นี้เคยเล่ามาแล้วครั้งหนึ่ง แต่ว่ามาเล่าย้อนหลังเพื่อเป็นการให้ติดต่อกันระหว่างคาสเซ็ต ตอนนี้ไปหลวงพ่อก็ขอพักประเดี๋ยวนะ ประเดี๋ยวจะเล่าเรื่องพระจันทร์ต่อไป พักดื่มน้ำกันสักหน่อย เพราะเวลา สามสิบ นาที พอดีหยุดไว้เพียงเท่านี้ สวัสดี เรื่องราวของจุไรท่องเที่ยวดวงอาทิตย์ตอนที่สองนะคะ ก็ได้จบกันลงไปแล้วนะคะ เป็นเรื่องราวที่พอเบลอ่านไปเนี่ยนะคะ เหมือนกับที่หลวงพ่อบอกนะคะว่าถ้าหากว่าเราทำจิตได้ก็เรียกว่าถ้าหากว่าเคยฝึกมโนมยิทธิเนี่ย ก็ให้ใช้จิตของเราตามไป การฝึกมโนมยิทธิก็คือการใช้ฤทธิ์ทางใจนั่นเองค่ะ ถ้าหากว่าท่านใดที่สนใจอยากจะลองฝึกดูนะคะ ก็สามารถที่จะไปฝึกได้ที่วัดท่าซุงค่ะ หรือไม่ก็ที่บ้านซอยสายลมนะคะ ซึ่งก็จะมีการฝึกทุกๆต้นเดือนนั่นเองค่ะ สามารถเข้าไปเช็คดูได้ในเว็บของวัดท่าซุงค่ะ เรื่องราวนี้นะคะ อย่างที่เบลบอกไปนะคะ ว่าหลวงพ่อเล่าไปเนี่ย เราก็จะเหมือนกับเราได้ตามหลวงพ่อไปด้วยค่ะ แล้วก็มีเรื่องนึงที่เบลรู้สึกว่ามันเป็นความรู้ที่หลายๆคนอาจจะแบบจินตนาการไม่ถึงก็ได้นะ เพราะหลวงพ่อบอกว่าให้ฟังเรื่องนี้เป็นเรื่องของนิทานนะคะ ที่บอกว่าเมื่อโลกของเราสลายตัวไปแล้วนะคะ เกิดจากความร้อนพระอาทิตย์เจ็ดดวงเนี่ยนะคะ ก็จะเผาผลาญโลกทั้งหมดทั้งคนทั้งสัตว์ทั้งต้นไม้สิ่งมีชีวิตก็จะถูกเผาแล้วก็ตายหมดนั่นเองค่ะ หลังจากนั้นเรียกง่ายว่าพระอาทิตย์ก็เย็นใช่ไหมคะหลังจากที่เกิดฝนตกนะคะ เกิดมีน้ำแอ่งน้ำต่างๆนะคะ ก็จะเกิดมีพืชพันธุ์ธัญญาหารที่เติบโตขึ้นมา ผู้ที่ที่จะมาจุตินะคะ ที่มาเกิดบนโลกใหม่นี้ก็เป็นพรหมที่หมดบุญวาสนาบารมีนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ เรื่องราวนะคะ ก็ได้ดำเนินไปค่ะ ว่าในสมัยนั้นนะที่พรหมลงมาเกิดเนี่ย แสงสว่างในกายก็ยังมีอยู่นะ เพราะว่าพระอาทิตย์ก็ยังไม่เกิดใช่ไหมคะ เพราะว่าสลายตัวไปเช่นกันค่ะ เวลาตอนนั้นนะคะ ก็ยังไม่มีเพศหญิงไม่มีเพศชายค่ะ ยังอาศัยกันอยู่แบบร่มเย็น แล้วก็มีพัฒนาการมาเรื่อยๆ จนกระทั่งเกิดการมีเพศหญิงเพศชายขึ้นมา เกิดการครองเรือนกัน เรียกว่ามีสามีภรรยานะคะ ก็มีการปลูกพืชผักทำมาหากิน แล้วก็ใช้ชีวิตดำรงชีวิตมาต่อๆไปเหมือนกับที่อยู่ปัจจุบันนี้นั่นเองค่ะ อันนี้นะคะก็เป็นเรื่องในจินตนาการหรือเรื่องนิทานที่หลวงพ่อท่านเล่าให้ฟังค่ะ เรื่องราวต่อไปที่หลวงพ่อทิ้งท้ายเอาไว้นะคะ ก็คือหลวงพ่อจะพาไปเที่ยวดวงจันทร์ค่ะ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้นสนุกสนานแค่ไหนนั้น โปรดกดติดตามช่องของ Wonderbelle เอาไว้ค่ะ เพื่อเบลจะนำเอาคลิปใหม่ๆมาอ่านให้กับทุกๆท่านได้ฟังกันต่อไปค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้ว ขอให้ทุกๆท่านมีความสุข ทั้งกายและใจ แล้วพบกับเบลใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ